เส้นทางลาดยางอย่างดีเลยครับ เป็นเส้นทางระหว่างเมืองไซบัวทองไปเมืองบัวละพาครับพี่น้อง เส้นทางนี้มันจะมีบางช่วงที่เพิ่นปูยางลาดยางแล้ว แล้วก็จะมีบางช่วงที่เป็นดินแดงแล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง เตรียมที่จะลาดยางให้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตั้งแต่เมืองไซบัวทองไปที่เมืองบัวละพาเพื่อต้อนรับคนที่มาเที่ยว บ่ว่าจะเป็นตาดเซียงลือ แล้วก็ถ้ำเซบังไฟ ซึ่งเป็นถ้ำน้ำลอดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่เมืองบัวละพาครับพี่น้อง
ฉันชอบเดินป่า ขึ้นเขาเที่ยวธรรมช้าๆในฤดูฝนชุ่มฉ่ำเดินตามทางรักของเรา เสียงน้ำตกกระทบหิน กลิ่นดินแสนสดชื่น แสงแดดลอยผ่านหมอกใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักในธรรมชาติลาวเสียงนกเพลงหวาน
ทุ่งนาข้าวระหว่างทางครับ ดำนาแล้วบ่แล้วครับพี่น้องเส้นทางนี้นะครับน้ำไหลๆครับพี่น้อง
เมื่อแสง ไหล
น้ำกำลังมาครับ เป็นทุ่งนาแล้วก็อยู่ติดกับภูเขาหินปูนเลยพี่น้อง
ป่าเขา ใจเรา
หมู่บ้านแถวนี้บ่ค่อยมีครับ ส่วนหลายจะเป็นป่าทั้งหมดเลยครับ
ชื่น
ตามแนวทางนะครับ
สายหมอกพาความฝัน
เส้นทางลาดยางอย่างดีเลยครับพี่น้อง
กลางป่า
รถยนต์รถบรรทุกก็บ่หลายขับได้แบบชิลๆครับ
อ้าหน่อไม้ ได้หลายบ่ โอ้หน่อไม้ซื้อกันนะซื้อกันนะซื้อกัน
เที่ยวกลางป่าเขาใจเรา
ได้หลายบ่หน่อไม้ขายบ่ บ่ขายไหม ขายจะซื้อกันนะ
บรรยากาศถนนเส้นนี้ส่วนหลายงัวควายจะอยู่กลางทางจะหลายพี่น้องเพิ่นปล่อยให้กินหญ้าตามธรรมชาติเลย ไผที่ขับรถมาก็ระวังเด้อพี่น้องย้านชนงัวพี่น้อง งัวหลายขนาดครับพี่น้องงัวแม่ลูกอ่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านตามรายทางครับ
โอ้คนนี้
เส้นทางมุ่งหน้าสู่เมืองบูรพาครับเป็นเมืองที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ ทุ่งนาวิวระหว่างทางสวยงามครับ บรรยากาศในช่วงฤดูฝนครับ ขับรถชิลๆเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติข้างทางที่แขวงคำม่วนครับ เส้นทางเดินลูปลาวลูปสวยงามทุกเส้นทางเลยพี่น้อง เพลินดีครับพี่น้องธรรมชาติสวยงามแล้วก็มื้อนี้มีมืดฝนครับ แดดก็บ่แรงขับรถได้สบายครับพี่น้อง บางช่วงก็จะมีชาวบ้านเพิ่นเอามอไซค์ลงไปล้างรถอยู่ตามห้วยเลยครับ น้ำกำลังมาช่วงนี้นะครับพี่น้อง
เขาเที่ยวธรรมช้า
ขับรถมาตั้งไกลหากะผ่านหมู่บ้านไปสองหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย เส้นทางนี้หมู่บ้านจะอยู่ห่างๆกันเด้
ๆหิน กลิ่นดินแสนสดชื่น แสงแด เราผ่านหมอกใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักมีธรรมชาติมีหายเสียงนกเพลงไพหวาน หัวใจมันหวั่นไหว
ทางลงเนินเขาครับ ธรรมชาติ
เพียงกลาง
แล้วก็ทางขวามือจะเป็นสวน
ใจเรา
มันต้นของชาวลาวครับ
สดชื่น
ส่วนหลายพื้นที่แถวนี้เพิ่นก็จะปลูก
สายหมอกพาความฝัน
มันต้น แล้วก็มีการปลูกข้าวไร่ครับพี่น้อง เพราะว่า
กลางป่า
บนนี้ส่วนหลายจะเป็นพื้นที่สวน หลายกว่านาข้าวพี่น้อง อันนี้จะเป็นทางที่เพิ่นตัดภูเขาเฮ็ดเป็นถนน แล้วก็จะมีบางช่วงที่เราต้องได้ขับรถลุยทางดินแดงไปที่เมืองบัวละพา แต่ก็จะมีบางจุดที่เพิ่นอยู่ระหว่างการ พัฒนาก่อสร้างกำลังจะปูยางลาดยางให้ฮอดตัวเมืองบัวละพาครับ
เที่ยวกลางป่าเขาใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝันอยู่กลางป่างดงาม ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน
สวยงามทุกทางเลยครับ สะพานแบริ่งครับ
มาทางเส้นนี้มีสะพานแบริ่งข้ามห้วยแม่น้ำหลายจุดเลยครับพี่น้อง
จากทางแบ่ง ไซบัวทองไปเมืองบุรพา
รถยนต์รถกระบะ รถเก๋งสามารถข้ามได้ครับ ส่วนรถบรรทุกน่าจะบ่ได้เพราะว่าสะพานมันน้อยพี่น้อง
เดินทาง
เส้นทางนี้วิวธรรมชาติสวยงามหลายพี่น้อง
เรียบป่าเขาเลยครับพี่น้อง
ผมก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาออนทัวร์เส้นทางไปเมืองบัวละพาครับพี่น้องงามตลอดทางเลยพี่น้อง
และสะพาน ทางที่ลาดยางครับ
หมู่บ้านตามรายทางครับ อยู่กันประมาณห้าหกหลังคาเรือนครับพี่น้อง อยู่ตามสวนตามไร่ มันสำปะหลังครับ นาข้าวบ่ค่อยมีครับ เป็นหมู่บ้านอยู่ริมภูเขาหินปูนเลยครับพี่น้อง ส่วนหลายชาวบ้านก็มีอาชีพในการปลูกมันต้น ตามสวนริมภูเขาพี่น้อง ที่ลาวมันต้นหรือว่ามันสำปะหลังเป็นราคาเด้พี่น้อง ส่วนนี้ก็ทำเงินได้หลายเติบครับ
เส้นทางชนบทมุ่งหน้าสู่เมืองบัวละพาแขวงคำม่วนครับสะพานแบริ่งครับพี่น้อง วันนี้ยังเป็นทางแดงอยู่ครับ อีกบ่กี่ปีเส้นทางนี้จะเป็นทางลาดยาง สุดทางเลยตั้งแต่เมืองมหาไซมาเมืองไซบัวทองแล้วก็ เมืองบัวละพาครับซึ่งเป็นเมืองที่มีถ้ำน้ำลอดเซบังไฟให้เที่ยวชมแล้วก็ น้ำตกตาดเซียงลือครับซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามกลางป่าเขาหินปูนเลยครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศระหว่างการเดินทางครับ ทุ่งนากับวิวงามแห้งพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศทางนี้ กลางป่าเขาหินปูนเลยครับ เขตชุมชนครับ เอามาฮอดเขตบ้านโพนเมือง หมู่บ้านนี้นะครับ เป็นชุมชนแล้วก็มีร้านค้าหลายพี่น้องปั๊มน้ำมันก็มีได้พี่น้องนี่ ปั๊มน้ำมันก็จะมีนี่ นะครับราคาตามปลายทางครับพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่เจริญครับบ้านนี้นะ รถลาแล้วก็ร้านค้าหลายแห่งครับแล้วก็จะเป็นคิวรถ ไปท่าแขกพี่น้องบนนี้นะ มี ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เจริญครับบ้านนี้ เส้นทาง ชนบทสู่วิวหลักล้านครับ สายทัวริงสายวิบากเส้นทางนี้เที่ยวมันพี่น้อง ลุยทั้งโคลนขี้ตมครับบางช่วงนะ สาวบ้านพักเที่ยงดำหน้าพอดีครับ สาวลาวครับ สบายดี <laughs> วิวบรรยากาศสวยงามหลายพี่น้องหินน้ำนอครับที่เมืองบัวละพา แขวงคำม่วนครับ จุดที่ ธรรมชาติน่ามาเที่ยวชมครับเพราะว่าจะเป็น ถ้ำน้ำลอดเซบังไฟแล้วก็ น้ำตกตาดเซียงลือครับ โรงเรียนประถมสมบูรณ์เมืองบัวละพาครับนี่คือบรรยากาศ กลางตัวเมือง บัวละพาครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ชาวเมืองบุรพายินดีต้อนรับครับ มาถึงจนได้ครับที่หมายปลายทางเมืองบุรพาครับ สามแยกกลางตัวเมืองบุรพาครับพี่น้อง ย่านชุมชนครับพี่น้องร้านในนั้น เป็นเมืองบ่ใหญ่ครับพี่น้อง อยู่กลางป่าเขาครับ แต่ว่าวิวเดี๋ยวอลังการแฮงครับพี่น้อง มีแม่น้ำเซบั้งไฟไหลผ่านครับ อันนี้เป็นย่านชุมชนครับพี่น้อง มีทั้งร้านขายโทรศัพท์ร้านแปลงรถจักรแล้วก็น่าจะเป็นตลาดแถวๆนี้น้องเลย ตลาดเมืองบุรพานะครับ แล้วก็จะเป็นคิวรถจากเมืองบุรพาไปที่เมืองท่าแขกครับ ตอนนี้เขาเดินทางมาฮอดที่ตลาดเมืองบุรพา แขวงคำม่วนครับ เอามาเจอทีมงานอีกแล้วครับพี่น้องสบายดี มาท่าไพ่มาท่าบุษาวที่เจ้า ศาลาพักใจครับพี่น้อง <laughs>